สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้ว ก็หลังจากที่เราทัวร์ภาคใต้เสร็จใช่ไหมครับ เราก็มาดูแลคันซินเวียสักหน่อยนะครับ ก็มีเปลี่ยนกรอบป้ายทะเบียนใส่พวกแผ่นสุญญากาศนะครับ ที่ติดพรบแล้วก็ พาไป warm เล็กๆน้อยๆไปเติมน้ำมัน อี แปดสิบห้า นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็หาเติมค่อนข้างยากแล้วเหลืออยู่แค่ปั๊มเดียวเนาะใกล้ๆบ้าน แล้วก็หลังจากที่เราเอารถไปเก็บนะครับ อีกวันถัดมาก็คือวันนี้เราอยากจะไปหาลูกพี่เรานะครับ ในจังหวะที่เราไปภาคใต้เนี่ย ลูกพี่ของเราเริ่มลุยหน้ายาวแล้วครับ ไม่คิดว่าอยู่ดีๆจะลุยทำเลยนะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะค่อยๆทำใช่ไหมครับ อยู่ดีๆเขาลากหน้ายาวมาที่อู่แล้วก็หย่อนเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะตอนนี้ก็เรียกว่าน่าจะไป สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้ว ก็ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้เนาะก็เลยขอตามมาอัปเดตซะหน่อยนะครับ ว่าตอนนี้ถึงไหนกันแล้วนะครับ โอ้โหทำเปิดเพลงอย่างลั่น โอ้ลุย drag กันใหญ่เลยเว้ย วันนี้ลงมือ ชุดใหญ่แล้วนะครับ อันนี้ก็ลง soupedup เหมือนกันรถ drag นี่คือรื้อ รื้อออกหมดเลยเหรอ ถ้าไปทำอะไรทำสีเหรอ อ๋อแกะภูมอก มันจะเป็นรถแข่งเต็มตัว
อันนี้แค่แบบ
เอา อันนี้ mock up ง่ายๆอ๋อเครื่องจริงอยู่ข้างในก็เลยยกออก
อันนี้แค่แบบมัน เครื่องจริงอยู่ในห้อง
ก็ว่าเห็นมันตอนแรกตั้งท่าไปหมดแล้ว จานโต๊ด ไปทำท่อทำอะไรมาหมดแล้วนะครับ ท่อดีมาแล้ว นี่ไป เดินท่อเดินอะไรมาเรียบร้อยหมด วันนี้เน้นอีโวเหรอ หน้ายาวหรืออะไรอ่ะ
นู้นเหลือไอ้สาย
สาย
ใช่ครับสั่งสายอยู่
อ๋อพวกสายน้ำมันอะไรพวกเนี้ยเหรอ
อันนู้นเสร็จหมดแล้ว
อ๋อเหลือสายไฟเหลือสายน้ำมันวันนี้เขาลุยรถ drag นะครับส่วนพี่อ๋อก็ทำมอไซค์อยู่ตรงนู้นเหมือนเดิมนะครับหน้ายาวก็เอาเครื่องหย่อนลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใส่พวกช่วงล่างหมดแล้วตอนนี้น่าจะเหลือแค่พวกระบบน้ำมันที่ต้องรื้อทิ้งใหม่หมดเลยนะครับพอดีสายมันน่าจะต้องยาวกว่ารถปกติทั่วไปทำให้ต้องรออะไรนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นงานของจานแอปนะครับมาเดินสายไฟแล้วตัวนี้ก็เลยมาทำอีกหนึ่งรถแข่งนะครับก็เป็น อี โว ที่จะลงแข่งใน Souped Up ครั้งนี้คือสภาพมาคันนี้สวยมากนะเป็นสภาพรถบ้านตอนนี้ก็คือ mock up ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังรื้อของออกทุกอย่างเพื่อที่ทำเป็นรถแข่งนะครับรื้อพรมรื้ออะไรออกหมดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวคงน่าจะค่อยประกอบกลับเข้าไปใหม่นะครับไม่แน่ใจว่ารื้อแล้วก็ไปตี roll bar แบบเป็น feel รถสนามเลยหรือเปล่านะเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันอีกที กลายเป็นอาณาจักรซูเปอร์เหมือนเดิมนะครับฝั่งโน้นโหซูเปอร์เพียบเลยนะครับอาณาจักรรถ เก้าสิบ ด้วยแล้วก็รวมถึงซูเปอร์ จอดกันเพียบเลยนะครับ มี สองร้อย เอส เอ็กซ์ เข้ามาคันนี้ไม่แน่ใจคันที่เป็นเครื่อง วี วี แอล หรือเปล่านะแล้วก็ช่วงนี้ได้ข่าวว่ารถเดิมๆก็เริ่มน้อยลงจะเป็นแนวแบบกลับมา modify อีกแล้ว แน่นทุกอนูเลยนะครับ ซูเปอร์ทั้งนั้นฝั่งนู้นก็มีแต่ซูเปอร์นะครับ นี่เราก็ไม่ได้เข้ามาหลังจากที่น้ำส้มจบโหฝั่งนี้ก็ซูเปอร์เยอะนี่เหมือน ซูเปอร์ของแม็กเลย มาจอดตรงนี้นะครับโอ้โหยังมีข้างในอีกเพียบไปหมดเลยนะครับ <laughs> ตรงนี้ก็ยังมีคันเดอะฟาสคันนี้อยู่อีกหนึ่งคันนะครับพี่ก็มอไซค์ทำเพิ่มเรื่อยๆใครแล้วที่ไปตามถ่ายก็ ไม่จบครับฝนตกซะก่อนแต่ได้ช่วงนี้เราน่าจะถ้ามาก็คือมาตามโปรเจกต์รถ drag เป็นหลักแล้วนะครับตอนนี้ลูกพี่เราประกอบรถแข่งส่งไปอินโดด้วยนะครับอันนี้ไม่รู้ของใครเหมือนกันแต่ว่า หลังๆโครงเป็น ซี เอ็น ซี ผสมตอนนี้น่าจะไปไดเป็นไดเขียว ช่างไฟเราฟิตไว้ช่วงนี้ ตรงนี้เราบูกันน่าดู นั่นน่ะ นั่นน่ะ UZ ประจำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โหโทโบเปิดคือมา นี่ก็ท่อไอดีที่พี่ไก่พาโชว์ตั้งแต่ตอนนู้นเนาะ อันนี้ทำโดย Racing Home หน้ายาวตอนนี้เปลี่ยนใช้กล่อง Mac อี ซี ยู แล้วนะครับ นี่แอป Stand Alone ของเรา หรือว่า เอ สิบห้า เราขโมยเครื่องพี่เก่งดิ <laughs> พี่เก่งไม่งั้นน้องขอนะ <laughs> เพราะจริงๆเขาก็เอา อาร์ บี ห้า มาทำกันได้ไง แล้วก็เปลี่ยนฝาครอบวาล์วอะไรเงี้ย พี่เก่งเลยไม่เสร็จเลย เครื่องอยู่ตรงเนี้ย นานแล้ว จริงๆ อาร์ บี เนี่ยจะมีเครื่องของน้องมอสอีกตัวนะ ไม่รู้ประกอบเป็นถึงไหนแล้ว แต่ตอนนี้มาติด soupedup นี่ก็เหนื่อยหน่อย เมื่อกี้ก็คุยกับลูกพี่คร่าวๆนะครับ ลูกพี่ถาม เอ สิบห้า เป็นไง แล้วก็บอกว่าตอนนี้ก็คือแค่ขับเล่นๆ ไปๆมาๆก่อนเนาะ ก็มีบอกอาการลูกพี่ ลูกพี่ก็บอกอ๋อเทอร์โบมันใหญ่ คือซินเวียพวกไอ้พวก เอส อาร์ เนี่ยเทอร์โบใหญ่มันจะวิ่งไม่ค่อยออก ก็ตอนนี้ที่คุยกับพี่แอมด้วยอะไรเงี้ย ก็จะมีสอง way นะครับ ไม่ลดเทอร์โบลง ลดลิ้นลง แล้วเราก็อาจจะ overhaul แค่ท่อนล่างเดิมกับทำเครื่องเข้าไปประมาณเข้าไปหาเทอร์โบอะไรประมาณนี้ คือถ้า เอส อาร์ เนี่ยถ้ามันไม่มี ไม่มีลูกไม่มีก้านอะ cam องศาน้อยๆมันปั่นเข้าเทอร์โบไซส์นั้นอะไม่ไหว เราก็เลยยังสองจิตสองใจอยู่แต่ขับคงขับเล่นไปก่อนแหละ ถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรแล้วเดี๋ยวเราค่อยทำทีเดียวประมาณนี้ เพราะคิดว่าตอนนี้ชาร์ปมันน่าจะเป็นรอยอะเพราะว่าตอนนั้นน้ำมันไอไอปั๊มน้ำมันเครื่องมันมีปัญหานะครับทำให้อาจจะมีเศษกากเพชรเล็กๆนะครับ ก็คงใช้งานกันไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีว่าจะเอาท่าไหน คือมันก็ต้องเปิดดูนะว่ามันหลวมขนาดไหนควรที่จะเปลี่ยนลูกก้าน cam เข้าหาเทอร์โบไหมหรือเราจะลด step ลงอะไรประมาณเนี้ยอืมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง นะครับ ส่วนลูกพี่บอกจะให้วางเคนี่อันนี้ขอ <laughs> ยังไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวยาวอีกนะครับ คงน่าจะอยากจะลองศึกษา เอส อาร์ ลองขับ เอส อาร์ ลองเล่น เอส อาร์ ไปดูก่อน จริงๆอ่ะถ้าใจเลยนะที่เคยดู reference ไปจริงๆก็ชอบพวกแบบประมาณอย่างเงี้ย อาร์ บี ยี่สิบห้า อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมว่ามันน่าจะหนักเกินไปสำหรับตอนที่เราเพิ่งได้มาเราคงแบบอยากที่จะเน้นสวยงามไปก่อนอะไรเงี้ยคันนี้นะเราอยากที่จะขี่เล่นอาจจะ overhaul เป็นแนว overhaul เพื่อที่จะขับได้ยาวๆไปก่อนนะครับน่าจะเป็น feel นั้น รอบนี้หน้ายาว ลองใช้เปลี่ยนเป็นใช้ Max อี ซี ยู ตอนนี้เหลือแบบเดินระบบหลายอย่างอยู่ครับ เพราะมันจอดนานมากพวกท่อน้ำมันต่างๆก็ ต้องเปลี่ยน มันน่าจะต้องใช้ยาวเห็นปะมันโคตรยาวเลย ก็เหลือสายไฟ นี่ช่างไฟก็ทำเตรียมไว้แล้วนี่ ใช่ไหม นี่ <laughs> ทำไมกล่องเขาใหญ่อันนี้คือตัวท็อปสุดของเขาเลยปะ
ใช่
อ๋อนี่ท็อปสุดของเขา
โปรโปรเนี่ยสปอนเซอร์
ตัวโปร อ๋อนี่ไงเออว่ะเขาเป็นสปอนเซอร์โปรเจกต์นี้ด้วย นี่ให้ Racing Home เขากัดขึ้นมานะครับ นี่เป็นลิ้นไฟฟ้าที่มันคุยกับพี่พี่ไก่ เทอร์โบไซส์อะไรอาจารย์แอฟ แปดเท่าไหร่ไม่รู้หรือเก้าเก้าแปดเลยเหรอ
น่าจะเก้าแปด
เฮ้ยใหญ่จัด เทอร์โบ position มันเป็นอะไรที่ไม่รู้ว่ารุ่นมันเขียนตรงไหนอะ
เขียนที่กล่อง
เขียนในกล่องแค่นั้นอะ
ดูที่เทอร์โบไม่รู้เลย
จริงๆมันน่าจะมีแปะตรงเพจซะหน่อย ส่วนใหญ่ต้องวัดปากวัดอะไรกันนะครับเครื่องก็เป็น UZ นะครับเรียกว่าทำเต็ม น่าจะขยับ step จากสมัยก่อนด้วยนะ แต่ยังเป็นเสื้อเดิมอยู่เฮ้ แต่ไม่แน่ใจว่าฝาเฝอเป็น billet เป็นอะไรหรือเปล่า โหดมากๆนะครับก็มีน็อต สองถังไม่แน่ใจเลยว่าปีนี้หน้ายาวเบนซินจะแข่งทั้งหมดกี่คันจริงหน้ายาวก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับระบบหม้อน้ำอะไรก็ไว้ตรงนี้ มีร่มอยู่ตรงนี้นะครับ ยาง เพลาก็เนี่ยครับ Strange โย โอมาแล้ว
เก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวลูก
นี่ของน้ำส้มนะครับ ไม่มีสีดำแต่ไม่เป็นไรได้อยู่รออยู่ตรงนี้ก็เป็นไดซัมอะไรหมดแล้วนะครับไม่รู้ระบบเก่าหรือเปล่านะ ตั้งแต่สมัยนู้นคันนี้ก็พี่นุ้น่าจะขับเอง สายไฟก็มารอไว้แล้วแต่เอาจริงๆคันนี้นี่น่าจะผ่านมาหลากหลาย step นะครับ จากที่เคยคุยและศึกษาอย่างที่เราไป เอ็น เอช อาร์ เอ เนาะหน้ายาวของบ้านเราเนี่ยจะเป็นไซส์ประมาณท็อปแอลกอฮอล์ของ เอ็น เอช อาร์ เอ เพราะว่าไอตัวใหญ่ของเขาเนี่ย Top Fuel อ่ะจะใหญ่กว่านี้เยอะนะครับยางก็จะใหญ่กว่านี้พอสมควรเลยซึ่งท็อปแอลกอฮอล์ในงานแข่งขัน เอ็น เอช อาร์ เอ เนี่ยก็จะเหมือนเป็นรุ่นที่เล็กกว่าซึ่งมันก็จะเหมาะกับเครื่องญี่ปุ่นมาลงในหน้ายาวบ้านเรานั่นเองนะครับยางก็จะเล็กกว่าพอสมควรยางจะเป็นไซส์ สามสิบสี่จุดห้า นะครับ สิบเจ็ดขีดสิบหก อะไรประมาณเนี้ยอันนี้ของมิกกี้ทอมสันนะครับส่วนล้อก็จะเป็นล้อ เวล นะครับเป็น beadlock นะครับนี่ก็จะเป็นล็อกแบบนี้เขาเรียก beadlock นะครับก็จะเป็นสไตล์แบบรถ drag ที่หลังๆแบบว่าพวก อ่าล้อแต่งอะไรเงี้ยก็จะเอามาลงกันนะครับก็จะเป็นลายเวลแมกนัมนะครับ beadlock แต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนแข่งจริงเขาจะใช้ยางชุดนี้หรือเปล่าอันนี้น่าจะเพิ่งเบิกมาไม่แน่ใจนะครับข้างหน้าก็เป็นล้อเวลเหมือนกันนะครับแล้วก็ยางยังเป็นกู๊ดเยียร์ ครับก็เป็นไซส์ส่วนใหญ่หน้ายาวก็จะเน้นที่หลังใหญ่แล้วก็ หน้าเล็ก ระบบต่างๆก็คือถ้าเก่า จริงๆแล้วหน้ายาวต้นทุนในการทำ จะ ไม่ได้สูงมากนะครับเห็นเขาว่าต้นทุนจริงๆหน้ายาวไม่ได้สูงคือแต่ความยากมันอยู่ที่การถักเฟรมนะครับแต่ว่าพี่อ๋อก็คือเฟรม factory อยู่แล้ว เซียนเรื่องในการทำเฟรมรถ drag อยู่แล้วนะครับปีนี้อาจจะลงน้อยเนาะ ปีนี้น่าจะลงแค่คันนี้คันเดียว โหแล้วคันนี้ภายในแบบ มาครบแล้วไม่ใช่เหรอ คือเป็นรถ street แบบครบมาก่อน วันนี้คือเป็นวันบอกลา คำว่า street เอาวะ นี่ เค ดี เอ็น Performance ได้ข่าวว่ายี่ห้อนี้นี่คือ ดูเดือดมากครับแสดงคันนี้ก็ยังลงรุ่นพวกแบบ street อยู่แน่เลยใช่ไหม เกียร์ก็ยังเป็น เฮดอยู่ นี่มันมาพร้อมไหมนี่เหรอ พวกสายคันเกียร์แบบนี้ มีฐานกล่องมันดูชิลมากเลยนะ
ของแม่ง
<laughs> กล่องเป็นแสน มีอะไรมีฐานมาให้ มีตัวคันเกียร์มาให้แล้วก็มีสาย สายคันมี bracket
แพงนี้
แพงไอตัวจุดระเบิดอันนี้เหรอตัดระเบิดเนี่ยเหรอ อ๋อแพงตัวนี้ นี่คือเล่นหนึ่งเดี๋ยวต้องไปซ้อมกันด้วยปะ
ตอง
เจ้าของขับเองด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับเพราะว่ารอแต่อะไหล่ครับสำหรับคันรถแข่งทั้งสองคันเลยคันหน้ายาวนี่เหมือนจะสเต็ปเดิมก็คือท่อนล่างเดิมอะไรเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็มีแค่เปลี่ยนท่อ ไอ ดี เปลี่ยนกล่องแล้วก็ไล่ระบบใหม่น่าจะวิ่งท่าเดิมแรงม้าก็น่าจะพันกว่า คิดว่า จะวิ่งท่านี้กันนะครับก็ต้องรออะไรยังทำอะไรมากไม่ได้ที่เหลือก็ทำงานในอู่พี่ออกก็ทำมอไซค์กันต่อวันนี้เบาๆนะครับมาดูก่อนว่าเออแกลุยเป็นยังไงบ้างแป๊บเดียวแน่นอีกแล้ว นี่คันนี้ที่งานของจันโต๊ดนะครับ ท่อดี อ๋อเจ็ดเจ็ด ทางไฟเรามาเปลี่ยนเป็นทำมอไซค์แล้วช่วงนี้ นี่ยังโหด แอป standalone ทำยันสายไฟมอไซค์อย่างมอไซค์เขาเดินสายไฟอะไรอะแล้วนี่ทำสำเร็จหรือว่าขึ้นคันต่อคันอะ
คันต่อคัน
อ๋อเป็นคันต่อคัน ก็คือพ่วงจากเครื่องเข้ากล่องเลยแค่เนี้ย กล่องมันเป็นกล่องไฟป่ะไม่ใช่ไม่ใช่กล่อง อี ซี ยู ใช่ไหมอาจารย์ครับ อืมมันจะเป็นแค่กล่องไฟธรรมดา รถแข่งก็มานี่ก่อนครับเพราะว่ารถแข่งเนี่ยต้องรออะไรอีกเยอะโดยเฉพาะพวก สายน้ำมันครับหน้ายาว หน่อยบอกมันต้องใช้ยาวกว่า ทั่วไปเท่าหนึ่งอ่ะ ก็เลยต้องสั่งพิเศษ ใช่เหรอ
เออมัน
อ๋อมันเละ พี่โม่บอกถ้ามีซูเปอร์ไอ้พวกนี้เอาออกเลยใช่ไหมถ้าจะแต่งซิ่งใช่ไหม
ซิ่งซิ่งเดิมเดิมออกหมดเลยทิ้งหมดเลย
ทำไมอ่ะมันเปื่อยเหรอ
เปื่อย
อ๋อมันเปื่อยหมดแล้ว ออกคันด้วยคือ ช่างช่างคันเรื่องเรื่องเข้าใจแล้ว เพราะว่า พอจอดตากแดดแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยพอมันเป็นอย่างนี้มันทำให้ดูโทรมแล้วแกะออกก็แกะยาก คือถ้าตอนยกเครื่องออกแล้วแบบถอดมันจะดีกว่าเมื่อก่อนตอน restore พี่อ๋อก็เอาใส่แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ เบิกหมดเกาะญี่ปุ่นไปแล้ว ฝั่งมอไซค์วุ่น ส่วนฝั่งรถแข่งก็ เบาๆแล้วครับเพราะว่าที่เหลือรออะไร หยุดเท่านี้ ช่างไฟแล้วก็ไปทำ สายไฟรถมอเตอร์ไซค์นะครับวันนี้ก็น่าจะเบาๆแหละแวะมาอัปเดตสั้นๆนะครับเพราะเรากลัวไม่มีเวลาเข้ามา พอดูแล้วเวลาเขาทำนี่เขาแบบรวดเร็วมากอะ อยู่ดีๆก็รถเข้ามาในอู่ เมื่อไม่กี่วันนี้แล้วก็เป็นสภาพนี้ภายในแค่แบบ สองสาม วัน แต่ด้วยที่แบบว่าทุกอย่างมันมีท่าอยู่แล้วเนาะของก็มีอยู่แล้วมันทำให้ เร็วเพราะว่าปกติมันจะไปช้าหรืออะไรนะคือตอนขึ้นเฟรมถักเฟรมอะไรพวกเนี้ยคันนี้ก็คืออยู่ในอู่พี่ไก่ก็แค่ย้ายจากอู่พี่ไก่มานะครับมาอยู่ที่นี่ แล้วก็มาไล่เก็บเพราะว่าจอดนาน เครื่องหรือเทอร์โบอะไรก็จะคล้ายๆเดิม แล้วก็ท่อนล่างประกอบใหม่ฝาพี่ไก่ก็เตรียมสำรองเอาไว้แล้วนะครับ น่าจะ มีอยู่สิบฝาได้มั้งสิบฝาในที่นี้คือเพราะว่ามันต้องใช้สองฝาไงมันเป็นเครื่อง V ใช่ไหมครับก็จะมี สองฝาในหนึ่ง ในหนึ่งเครื่องหนึ่งตัวตอนแรกเราเข้าใจว่าเป็น billet ฝาสูบแต่ไม่ใช่นะครับก็คือ ซี เอ็น ซี ห้องเผาไหม้เหมือนกับน้ำส้มนี่แหละ ก็คือทำ step ใหม่ทำแบบพวก ซี เอ็น ซี ห้องเผาไหม้ใหม่อะไรประมาณเนี้ยก็คือมันน่าจะเสถียรกว่าเดิมก็โม step เพิ่มเล็กน้อยอะไรประมาณนี้นะครับก็ยังไม่รู้ว่าลูกพี่เขาจะหวังเท่าไหร่
ของอีโวก็กองกันตรงนี้นะครับ เห็นว่ารออะไรเหมือนกัน ชุดใหญ่เหมือนกันครับ ดูความหนาของอินเตอร์ แต่ไม่แน่ใจยี่ห้ออะไร ไม่รู้ อี ที เอส เปล่าเนาะแต่หนาตับเลย ก็ไซส์เทอร์โบนะครับ ท่อไอดีก็เป็น billet แล้วก็เป็นลิ้นไฟฟ้านะครับ ตอนนี้พี่อ๋อก็ทำเป็นเหมือนอะแดปเตอร์ลิ้นไฟฟ้าของ aor77 ไปแล้วนะครับ เอ่อรอชม ตอนนี้หลักๆมีอยู่สองคัน ที่ลงทำการแข่งขันนะครับ หลักๆวันนี้ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ แวะมาอัปเดตคันนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะก็สเต็ปเป็น UZ ที่คุยคือทำเพิ่มนะครับ ก็มีการเปลี่ยนพวก น็อตเน็ตต่างๆนะครับ อันนี้ตัวที่ใส่อยู่ในนี้ยังเป็นก้านสูบเหล็กอยู่นะครับ นี่จะมีมีเครื่องสองตัวแล้วก็สองสเต็ปอะไรประมาณนี้เนาะก็ ทำฝาใหม่ก็คือเป็นฝา ซี เอ็น ซี นะครับ ซึ่งเป็น ซี เอ็น ซี ห้องเผาไหม้แล้วก็เปลี่ยนแคมรถเทอร์โบ เมื่อก่อนเห็นจานแอปบอกว่าเทอร์โบจะใหญ่กว่านี้ อันนี้น่าจะประมาณไซส์ประมาณเก้าสิบแปดเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าก็คือลดเทอร์โบให้มันเล็กลง เพราะเมื่อก่อนเทอร์โบมันไซส์ร้อยกว่าเนี่ยมันไม่เต็ม boost นะครับ ก็ระบบน้ำมันใช้เป็นแอลกอฮอล์นั่นเอง ซึ่งลูกนี้ก็เบิกมาก็คิดว่าน่าจะ match กับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เห็นจานแอปบอกว่าจริงๆเนี่ยเกียร์ออโต้มันก็จะสมมติว่าเราจูนได้พันหกเนี่ยไอ้สมมติเราจูนได้พันสามแรงม้าจริงๆก็อาจจะอยู่ประมาณพันหกนะครับ แรงม้ามันจะหายประมาณ สองสามร้อยสำหรับเกียร์ออโต้ ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องมีการขึ้นจูนแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะจูนที่ไหนแล้วก็เมื่อไหร่นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็มีระบบน้ำมันเออที่เปลี่ยนนะ เปลี่ยนท่อไอดีแล้วก็หัวฉีดสิบสองมั้งเอ้ยสิบหกสิเออเป็นสิบหกหัวฉีดเมื่อก่อนเป็นแปดหัวฉีดนะครับ ก็มีขยับสเต็ปนั่นแหละ คิดว่าคร่าวๆแรงม้าก็เอาอยู่ประมาณสักพันหกอะไรเงี้ยเนาะพันหกหรืออาจจะพันแปดไม่น่าไม่น่าเกินนี้คิดว่านะ ก็ปีนี้อ่าน่าจะวิ่งรวมหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่รถหน้ายาวเบนซินอาจจะน้อยกว่าดีเซลนะครับ ช่วงนี้กระแสดีเซลเข้ามาแรงก็เดี๋ยวฝากเชียร์คันนี้ด้วยแล้วกันนะครับ สวนส้มก็เดี๋ยววันนี้น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนพอดีว่าแวะมาอัปเดตเห็นเขาเอาเครื่องหย่อนก็เลยพามาดูคร่าวๆนั่นเองนะครับ พอไม่มีถ่ายงานแสงทองมาเลย นี่ตอนแรกจะกลับแล้วพี่บ้วงเปิดโกดังก็เลยว่าจะไปส่องของในโกดังหน่อยมาแอบส่องห้องเครื่องหน่อย ลูกพี่บอกเอายังอ่ะ <laughs> สวยเลย เอส อาร์ นี่เทอร์โบใหญ่ไปมันรอรอบไง นี่เขาเปลี่ยนรถเหลือเล็กนิดเดียวเอง ดูเห็นแล้วสงสารเลยอะ เหมือนแบบ เนี่ยเต็มเลย โอ้โหมีแต่ตัวเด็ดๆแล้วกันนะมาอยู่ตรงนี้ คือเหมือนหยุดโปรเจกต์กลางคันนะครับ แล้วก็จะจอดทิ้งเอาไว้อะ เต็มเลยสงสารน้องๆ โอ้โหดูดิ นี่ก็ยังแบบทำกันอยู่นะครับ เป็นโปรเจกต์ที่มาอยู่ในอีกโซนหนึ่ง เดี๋ยวรอดูคันนี้เสร็จ คันนี้ก็น่าจะ เอฟ ซี แล้วนะครับ ใส่ ป้ายทะเบียน ทำชุดใหม่ ชุดใหญ่